สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องพรทิพย์ ชาแนลนะคะ วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีจุดธูป 16 ดอก และเงิน 9 บาทนะคะ เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ การจุดธูป 16 ดอกกลางแจ้งนะคะ เป็นอีกหนึ่งในความเชื่อของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณ เชื่อว่าเป็นวิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอขมากรรมสำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังติดขัด เหมือนมีอะไรมาขับโชคลาภก็อาจจะใช้วิธีจุดธูปกลางแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจ พลิกชีวิต ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น จะได้มีโชคมีลาภสมหวังดังปรารถนานะคะ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะนั่นก็คือธูป 16 ดอก ดอกไม้ 1 คู่ น้ำเปล่า 1 แก้ว เงิน 9 บาท แล้วก็ธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมไฟแช็กนะคะ เอาไว้สำหรับจุดไฟด้วยนะคะ เงิน 9 บาทนี้เราจะใช้ฝังดินเพื่อเป็นการเปิดทางแล้วก็ขอโชคลาภใครที่ชีวิตติดขัดไม่ราบรื่น หันไปทางไหนก็มืดมิด ก็ลองทำดูนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร 16 ดอกเหรอ
ลืมเอามา16เลย ไม่ได้นับไม่ได้อะไร
เหรอ
เอามาก่อน16
เดี๋ยวเขานับเอง คนที่ดวงตกมากๆก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ แล้วชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ หรือบางคนก็อาจจะชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นได้ทันทีเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้านางสาวพร ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วยอานุภาพ พระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันวิธีจุดธูป 16 ดอกไหว้กลางแจ้งนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังติดขัดเหมือนมีอะไรมาขัดโชคลาภก็ลองใช้วิธีนี้เป็น อีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นทันตานะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ